นี่อันนี้ใช่ไหมแม่หมวยนี้ใช่ไหมครับ นี่ แม่หมวย ต่อไป พี่สุรีอินใจ
หนึ่งพันบาท
ใช่ อะไรนะอ้อม คุณ สุรีสุรีอินใจ อินใจ เท่าไหร่บาทมด
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาท ติ๊กให้ด้วย อ่านี่นะครับคุณพี่สุรีอินใจนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับสาธุ ห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเงินไปให้ยายนะครับเดี๋ยววันนี้เขียนซองเสร็จแล้วก็ใส่เงินให้เรียบร้อยนะครับ
ต่อไปครูแอนห้าร้อย
ต่อไปครูแอนครูแอน อันนี้น่าจะฝากมากับแม่แดงนะครับครูแอน ครูแอนนะครับ นี่นะครับครูแอนนะครับห้าร้อยบาทนะครับครูแอนห้าร้อยอ่าต่อไป พี่ฟ้าทะเล พี่ ฟ้าทะเล
พี่ปุ้ย
ห้าร้อย
ชื่ออะไร
อ่านี่นะครับพี่ฟ้าทะเลนะครับห้าร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
มันคืออะไร
ร่วมบุญกฐินแอปฟ้าแล้วนะลูกขอบคุณมากครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแต่ว่าถ้าผมยังไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ต่อไปพี่จุกจิกพี่จุกจิกนะครับ
สามร้อย
พี่จุกจิกยังอยู่ไหมเอ่ยพี่จุกจิกขอเสียงหน่อยเลยพี่จุกจิก อันนี้เดี๋ยวข้าวสารจะมีอีกต่างหากนะครับอันนี้จะเป็นช่วยบุญต่างหากนะครับแล้วก็ข้าวสารต่างหากนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวฟอร์ดจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน พี่จุกจิก พี่จุกจิกอยู่หรือเปล่าพี่จุกจิกสามร้อยพี่จุกจิก นี่ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่จุกจิกนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไป แม่ละออแม่ละออ แม่ละออก็ทั้งข้าวทั้งอันนี้เลยนะครับ แม่แม่ละอออยู่ไหมครับแม่ละออ แม่ละออขอเสียงนะครับแม่ละออ แม่ละออหนึ่งพันบาท นี่นะครับแม่ละออหนึ่งพันบาทนะครับ สาธุ เอ่อโอนเงินทางไหนครับจริงๆต้องผ่านแอปฟ้านะครับเพราะว่าผมอาจจะส่งเลขให้อะไรเงี้ย ผมจะส่งเลขให้ เมละออแล้วก็พี่แหม่มนะครับพี่แหม่มสองร้อย พี่แหม่ม พี่แหม่มสองร้อย นี่นะครับพี่แหม่มอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่แหม่มนะครับ พี่แหม่มอยู่ไหมเอ่ยต่อไปพี่ช่อพกา พี่ช่อ พี่ช่อพกา พี่ช่อพกาฝากมากับใครนะ สองเก้าเก้า
มีมีล่าสุดมีเด้งไปอีก คนหนึ่งลูกค้าชื่อสุภาพร
สุภาพร
ใช่ห้าร้อยบาท
อ๋อโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนพี่ชอบปากกาเท่าไหร่นะมด
พี่เชอปากกาสองร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อนี่ไง พี่สุภาพร ใช่พี่ปู่ไหมนี่เดี๋ยวดูก่อน อ๋อไม่ใช่คนละสุภาพร โอเคครับเดี๋ยวผมรับเดี๋ยวผมรับนะครับมดมดเขียนให้หน่อยว่าตรงนี้เขียนเขียนเขียนตรงนี้ก็ได้ว่าพี่สุภาพร พี่ชอบปากกาเท่าไหร่นะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
พี่ชอบปากกาสองเก้าเก้า นี่นะครับพี่ชอบปากกาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใช่ครับบัญชีเดิมเลยครับแต่ว่าส่งสลิปมาให้ผมด้วยนะ นี่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสาธุนะครับพี่ชอบปากกานะครับ ได้ไหมพี่สุภาพรต่อไปใคร
ต่อมาพี่สุ
ต่อไปพี่สุนะครับ พี่สุยังอยู่ไหมครับพี่สุ พี่สุเพิ่งเอฟข้าวไปนะครับวันนี้ เมื่อเช้า พี่สุนะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่สุขอเสียงหน่อยเร็วพี่สุ อ่าสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้เฮงปังๆนะครับนี่พี่สุก็อยู่นี่ อนุโมทนาครับแล้วก็เห็นเอฟข้าวไปเมื่อเช้าด้วยนะครับสองถุงต่อไปพี่สุภาพนะครับ พี่ สุภาพ พี่สุภาพเท่าไหร่มด
อ่าห้าร้อย
ห้าร้อยพี่สุภาพห้าร้อยบาท ต่อไปอันนี้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ต่อไปพี่สวรส นักดนตรี คุณ สวรส สวรส นักดนตรี
ติ๊กติ๊กอย่างนี้นะ
อ่า กี่บาท
สองร้อย
สองร้อยอ่าพี่สวรสนักดนตรียังอยู่ไหมครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่สาธุ ขอให้เจริญเจริญนะครับ แล้วก็ ต่อไปพี่พิมพร ไม่มีใช่ไหม พี่พิมพรนะครับทำมาเมื่อเช้านะครับ พี่พิมพร พี่พิมพรเท่าไหร่มดสามร้อย
สองร้อย
พี่พิมพรสามร้อยนะครับนี่พี่พิมพรอยู่ไหมครับพี่สาวรสครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
อ่า เขาบอกว่าเรียกแม่ได้ครับ
อ่าเรียกพี่ดีกว่า <laughs> เรียกพี่ดีกว่าฟอร์ดเขียนในซองเป็นพี่แล้วครับเราจะได้แบบเออ สวยๆเป็นสาวนะครับ บุญกฐินบุญใหญ่นะครับแล้วก็งานนี้ก็จัดใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่าต่อไป
แล้วก็แม่อ้อย
แม่อ้อยนะครับต่อไปแม่อ้อยอภิรมนะครับ แม่อ้อยอภิรมแม่อ้อยอยู่ไหมครับแม่อ้อย แม่ อ้อย อภิรม หนึ่งพันบาทนะครับ นี่เรียบร้อยนะคะแม่อ้อยอภิรมนะครับแม่สุภาพสอนแก้ว เดี๋ยวเขียนก่อนผมไม่ได้เขียนนามสกุลเนาะ สอนแก้วอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดเขียนให้ด้วยนะครับ สอนแก้ว อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมใส่ให้แล้วนะครับ รบชอะไรคะน้องฟอร์ด เออทักแอดทักแชทเอ้ย แอปฟ้าไปได้เลยนะครับอ่าแม่อ้อยอภิรมแล้วมดต่อไปนี่ครับ
พี่ปู
พี่พักเนี่ยพี่พักส่งมาต่อไปพี่ปู ต่อไปพี่ปูนะครับครูปูนะครับ พี่ปูพี่ปูอยู่ไหมครับพี่ปู
อยากร่วมทำบุญ
อยากร่วมบุญแอปฟ้าได้เลยครับแอปฟ้าได้เลยตอนนี้มีแอดมินตอบอยู่ครับ
พี่ปูห้าร้อย
พี่ปูนี่ครูปูนะครับครูปูห้าร้อยเออไม่เจอพี่ปูนานเลยนะครับ พี่ปูห้าศูนย์ศูนย์นะครับนี่นะครับห้าร้อย นี่ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับต่อไปใครมด
แม่บุค่ะ
แม่บุปผาใช่ไหมเราเคยเขียนไปยังแม่บุปผา
ยังไม่เคย
ใช่ไหมโอเคต่อไปแม่บุปผานะครับแม่บุปผาอยู่ไหมครับ แม่บุกเขียนยังไงเนาะบุก
ใช่ใช่
อ๋อ
พอผ่าน
บุปผา บุปผาแม่บุปผาอยู่ไหมครับแม่บุปผา
ห้าร้อย
ห้าร้อย นี่นะครับแม่บุปผาห้าร้อยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว ต่อไป
พี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทอ๋อพี่โบ๊ทครูโบ๊ท พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทสองร้อย นี่นะครับพี่โบ๊ทสองร้อยนะครับสาธุ อ่าพี่พักส่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่านนะครับแป๊บหนึ่งต่อไป
ครูบัว
ครูบัวตองพี่โต้ ครู บัวตอง
พี่ตก
พี่โต้
สองร้อย
โอเค สองร้อยนี่นะครับครูบัวตองกับพี่โต้สองร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ ต่อไปแม่หน่อยนะครับแม่หน่อย
หนึ่งพันสองร้อย
แม่หน่อยนะครับแม่หน่อยแบ่งเป็นสองเอ้ยแม่หน่อยเออใช่แม่หน่อยช่วยบุญนะครับหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทส่วนที่เหลือสั่งข้าวนะครับ แม่หน่อย แม่หน่อยแม่หน่อยแม่หน่อยอัญชลีครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ครับผมหนึ่งสองห้าศูนย์นี่นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมสาธุขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวเราจะมาคิดยอดกันแล้วก็หมดยัง
พี่สุภาพร
ไหน พี่สุภาพรที่มาล่าสุดเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ พี่สุภาพร ใช่ไหม
ใช่
ที่มาล่าสุดใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่สุภาพร ห้าร้อย นี่นะครับพี่สุภาพรห้าร้อยบาทนะครับ นี่อนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่สุภาพรอ่ะอันนี้ยังไม่ได้คิดนะมดต้องวงไว้ก่อน เดี๋ยว พี่สุภาพรห้าร้อย แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มีคนร่วมบุญมา เพิ่มนะครับ แม่ลงเรียบร้อยแล้วค่ะอ๋อโอเคครับ พี่ณฤมลโนรีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมส่งให้ อ้าวแล้วไม่มีเลขซะแล้วทำไงดี เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ โอ้ยพี่พักมาแล้วครับพี่พักมดพี่พักเขียนไว้อ่ะมดเขียนเพิ่มตรงนี้ก็ได้จ้ะอ่ะเขียนว่าพี่พัก พี่พักนงรักมดเขียนว่าพี่พักนงรัก เอ่อห้าร้อยบาท พี่พัก พี่พักนงรัก นงคอควายกรัน รักรักษามดรออากรัก สรสีกรัน ห้าร้อยบาทนะครับอ่านี่ครับพี่พักนะครับพี่พักยังอยู่ไหมครับพี่พัก พี่พักนงรักนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ห้าร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุครับผม นี่นะครับเดี๋ยว อยากร่วมบุญอ่ามดเตรียมตัวพี่พักผมรับแล้วนะครับ อนุโมทนาบุญครับ อ่ามดแล้วก็เอาพี่สุภาพรอ่ะมาเขียนตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าไฟยังไม่ได้เขียนบวกเพิ่มเข้าไปตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปให้ดูนะครับว่าเอาเงินไปให้คุณยายนะครับเพราะว่าตอนที่เขาเอ่อ ทำบุญพรุ่งนี้ตอนเช้าพรุ่งนี้เขาก็จะสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้ก่อน พี่ปุ้ยอันไหนที่เขาทักมาขอร่วมบุญฟอร์ส่งเลขบัญชีไปเลยนะ อะไรไอคนที่ทักมาขอทำบุญอะไรเงี้ยฟอร์ส่งเลขบชไปเลยนะ ในในแอปฟ้า ต่างหูเนาะ เออ ตังหูเปล่ามีคนเซลหวัดดีครูหยี มาเต้นรถแห่ไหม อยากร่วมบุญนี่ขอส่งให้เลยได้เสื้อหรือยังเนาะครูหยีเนาะ นี่นะครับใครที่ร่วมบุญมาร่วมบุญได้เลยนะครับผมใครอยากทำบุญเอาที่แบบอยากทำบุญแบบ อยากมีจิตศรัทธาจริงๆนะครับอันนี้ผมแบบคุณยายโดยเฉพาะเลยยางรอสโมสรมาส่งเนี่ยโอ้ยอยากใส่แล้วอ่ะ อยากใส่แล้วอ่ะ
เสื้อเลย
อืมเสื้อเขาสั่งมาสามตัวหนุ่ม
โอ้เสื้ออะไร
อ่าอุ้ยพี่แกมพี่แกม พี่แกมมาแล้วครับพี่แกม
เขียน
พี่แกมยังอยู่ไหมครับพี่แกม
เขียนตรงนี้ไหม
พี่แกมอมรศิลป์ใช่มาเขียนไปว่าพี่พี่แกมอมรศิลป์ พี่แกม พี่แกม อมร ศิลป์
เท่าไหร่ หนึ่งพัน
ทุกคนเอ่อเอาช่วยทำบุญงานอะไรบอกหน่อยงานกฐินครับเป็นงานกฐินนะครับงานกฐินวันที่ยี่สิบห้าครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ งานบุญใหญ่เลยงานใหญ่งานใหญ่ตอนนี้ยอดน่าจะได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาทแล้วใช่พี่แกมอยู่ไหมครับพี่แกมอนุโมทนาบุญด้วยครับผมสาธุ
นี่ไงพี่แกม
หนึ่งพัน นี่นะครับหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันบาท
แม่ภัทราพรหมมีผ่านไปยัง หรือ
แม่พัทรามดดูซิว่าผ่านไปยัง แม่พัทรา พอสำเภา มีไหม
นะ
ดูซิมดดูซิ แม่พัทรา
ยังเลยค่ะ
ยังไม่เห็นแม่พัทราเหรอครับแม่พัทราพรหมมียังไม่เห็นเลยนะครับ แม่พัทรา อ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับตอนนี้มีแม่น้องกันทียายจ๋าแม่จันสีพี่น้อยแม่รุณีแม่เรียมป้าชื่นพี่ประภาพรแม่แป้งแม่แดงแม่เล็กแม่หมวยคุณสุรีอินใจนะครับครูแอนพี่ฟ้าทะเลพี่จุกจิกแม่ละออพี่แหม่มพี่ช่อปากกาพี่สุพี่สุภาพนะครับแล้วก็พี่สาวรสพี่พิมพรแม่น้อยพี่ปูแม่บุปผาพี่โบ๊ทครูบัวตองนะครับแล้วก็พี่สุภาพร แล้วก็ พี่พักนงรักนะครับพี่แกมครับผมตอนนี้นะครับ พี่เดือนฝากแม่ของพี่เดือนเอ่อมีอยู่อันนี้นะครับพี่เดือนของพี่เดือนมีอยู่เอ่อข้าวสารนะครับ ข้าวสารของพี่เดือนทำอยู่ข้าวสารนี้พอจดไว้ยังไม่ได้อ่านเลยครับ อ่ามดจดไว้ต่อนะครับ พี่แกมอนุโมทนาบุญครับ
สองร้อยบาทที่ฝากพี่เดือน
อนุโมทนาบุญครับ แม่พัทราเหรอครับ อ๋อแม่พัทราฝากพี่เดือนใช่ไหมครับ ที่ฝากพี่เดือนอ่าโอเคมดเดี๋ยวเขียนไปด้วยน่าจะตกหล่น โอเคดีดีเลยครับจะได้ผมจะได้รู้ด้วยว่าตกหล่นนะครับ
อยู่ตรงนี้
เออแม่พัทราเดี๋ยวขอดูก่อน
มีแล้วเหรอ
ไม่น่าตกนะ พัทราอืมตกตกงั้นเดี๋ยวเราเขียนไปเลยตรงนี้ว่าแม่พัทรา แม่พัทรา สองร้อยบาทอ่าเดี๋ยวผมเขียนไปเลยครับ แม่ พัทรา ช่วยตามกำลังศรัทธานะครับทุกคนเอาเท่าที่แบบ เราแบบมีก็พอมีเยอะก็ได้ครับมีน้อยก็ช่วยน้อยได้ครับเอาตามกำลังศรัทธานะครับ นี่นะครับสองศูนย์ศูนย์นะครับ อนุโมทนาบุญนะครับแม่พัทรานะครับ ตอนนี้ซองเหลือสี่ซองนะครับ เหลือสี่ซองนะครับ แม่แหม่มพัทราอ๋อ แม่แหม่มเขียนไปแล้ว แม่แหม่มเขียนไปแล้ว ชื่อแม่แหม่มนี่ พี่แหม่มพอเขียนไปแล้วครับพี่แหม่มพัทราที่ฝากมาสองร้อยเขียนไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อจริงฟอร์ดเขียนว่าพี่แหม่มอืม โอ้เขียนไปแล้วเขียนไปแล้ว มดต้องลบอันนี้ออกเขียนไปแล้วเพราะเราไปเขียนชื่อเล่นไง
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปเขียนอันนี้เพิ่มเอาฟอร์ดก็ว่าอยู่ ไม่น่าตกนะ
<laughs> ว่าไม่น่าตก
โอนแล้วค่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับสักครู่นะ โอเค
นี่ไงพี่แหม่ม
ตอนนี้พี่แกมมาแล้วพี่สอน อืม พี่นฤมล พี่นฤมลเดี๋ยวสักครู่นะครับทุกคน จะทำบุญ อย่างไรครับ นี่ผมส่งเลขให้นะครับพี่เกม เอ่อตอนนี้มาแล้วนะครับพี่ปิยนุชนะครับพงอ้อนะครับ คุณปิยนุชพงอ้อ คุณ ปิยนุช มดเขียนด้วยคุณปิยนุชพงอ้อ พงอ้อ พง อ้อห้าร้อยบาท นี่นะครับคุณปิยนุชพงอ้อห้าร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม สาธุ พี่ปิยนุชพงอ้อ เขียนให้ทันนะมด
ห้าร้อย
ใช่